เราไปดู ของดีบุรีรัมย์ที่ผมไปมา
โอ้โห
ไปมากี่รอบแล้วบุรีรัมย์
โอ้หลายรอบแล้ว
อ่าของกินที่ไหนดี
ที่ร้านสิ เมื่อกี้ที่ทุ่งนาไง
เออ
<laughs> ไม่น่าถามสบอลนะ
จะให้จะให้กินขี้ในห้องน้ำมันเออเอาโอเคเอ่อของดีเนี่ยผมผมว่าคนที่บุรีรัมย์เองก็
อ่า
อาจจะพอรู้บ้างแต่ผมว่าคนที่ไปเยือนที่ที่จะไปจากกรุงเทพเนี่ยอาจจะไม่รู้จักร้านนี้ ร้านนี้เปิดใน Google Map จะไปอีกที่หนึ่ง คือชื่อร้านอ่ะใส่ใน Google Map ถูกแต่จะพาไปอีกที่หนึ่งแต่ผมเนี่ย
อ่า
ไปมาเรียบร้อยแล้วแล้วผมหลงมาแล้วไงผมถึงกล้าบอกว่าผม
เออ
search ชื่อร้านเนี่ยแล้วผมไปแล้วมันคืออีกที่หนึ่ง
อืม
ต้องไปถามคนพื้นที่เขา ร้านนี้น่ะอันนี้อันนี้ได้เลยใช่ไหมทีมงาน
อันอันไหนไม่มีหลายอันนะ
อ่ะ ร้านไงร้านอาหารไงเออร้านอาหารอีสาน
โอเคโอเคโอเค ไปเลยนะผมไปเลยนะ
ร้านอาหารอีสานที่
เออ
ดีที่สุดและบอกเลยว่าโอเคพวกส้มตำอะไรก็ว่าไปนะ
โอ้
แต่ ลาบเป็ดที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่ร้านนี้ครับ
จริงเหรอ
เออ
ร้านลาบเป็ดชายทุ่ง
นี่ ใช่ลาบเป็ดผมบอกเลย
อืม
คือแม่งที่สุดในประเทศไทยผมกล้าพูดเลยที่ผมกินมาทุกร้าน แล้วใครไปบุรีรัมย์ไปเลย
โหนี่อะไรวะ
อันนี้อ่า
โอ้โหส้มตำได้เลยอ่ะ
หมูหมูอ่าหมูหมูหมูแดดเดียวอัน
แดดเดียว
ไป
นี้ส้มตำโคราช
ว่าไปเลยดีกว่าร้านเนี้ย
ตำโคราชผมไปถ่ายมาอ่า
เอาแล้วนี่ใครอ่ะ
อันนี้อันนี้สวยนะครับดูแล้วสวยอ่ะแฟนผมไงทำไมอ่ะ
นี่ใครอ่ะ อ๋อ
เออพาเขาไปกินของดีๆแต่
อ๋อโอ
ร้าน้นี่คือบ้านๆเลยนะแล้วดูครับคนจะกินฟรีเจอพ่อแชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนิน
อ๋อเออ
ก็เลยไปหลอกพ่อแชมป์ศิวรักษ์ให้เลี้ยงทั้งหมด นี่คือเจวรปัฐ
อืม
ไปไม่เสียตังค์บัตรเครดิตไม่ต้องใช้พ่อแชมป์เลี้ยงส้มตำเลี้ยงลาบเป็ดให้พอ
ร้านนี้ใช้บัตรได้เหรอ
ไม่ใช่ก็จะบอกว่าเราไม่ต้องไงเออสังคมเราไร้เงินสดของจริงคือไม่ต้องใช้เลยแล้วเนี่ยพ่อแชมป์ก็คือโดนผมหลอกให้ไปเอาส้มโอหลังรถมาปอกให้ผมกินอีกแล้วส้มโอนี่คือส้มโอสูงเนินเมื่อกี้นี้
อ๋อ อืม อื ม อืม
นี่ครับ แกเดินไปเอามีดมาหลังรถผมวิ่งหนีเข้าไปหลังร้านนึกว่าจะมีเรื่องเปล่าๆพ่อจะมาปอกส้มโอให้กิน
โอ้
นี่เนี่ยก็คือบอกตรงๆเลยครับเคสนี้คือ อย่าว่าจะหยาบเลยตลกแดกครับ
โอ้โหดูหลังคาดูหลังคาสุดยอดเลยอ่ะ
กินของเขา ก็คือร้านนี้นี่คุณแม่คุณแม่แชมป์ศิวรักษ์
เออ
อ่า เนี่ยเขาก็เขาก็ไม่ได้เจอเรานานไง
เฮ้ยเจหลังคารั่วแล้วน่ะ
ไม่ใช่ร้านบ้านๆเลย
เหรอ
ร้านบ้านเลยผมบอกเลยนะ นักบอลใครมาเยือนบุรีรัมย์ก็มากินนักบอลบุรีรัมย์ก็มากินและที่สำคัญนะครับที่สำคัญเลยคือ
เอ้าคุณไปกับไอ้แบทด้วยเหรอ
ไปเจอกันกลางทางพอดีก็เลยรักก็มากินเลยแล้วก็ที่สำคัญคือ
อ๋อ
นายกเกียร์
อ่าไปด้วย
กินที่นี่
อ๋อ
นายกเกียร์ผมถามหมดแล้วนักบอลประจวบอะไรไปกันทุกทีมแล้วเนี่ยพ่อแชมป์เขาก็เลยเอาส้มโอสูงเนินส้มโอมาบ้านเขา
อืมอืม
เฮ้ยเนื้อล้วนเหมือนอกไก่เลยพี่ เนื้อส้มโออ่ะ
อืม
อร่อยมากนะครับเอามาสามลูก
คือฝากกลับมาด้วยนะ
ฝากกลับมาจะให้กิน
อ่า
ไอออสการ์คาวไปหมดเลย
อืม
สามลูกบอก
ไม่อาจจะลืมเองอาจจะลืมไง
ไม่ใช่ออกกำลังกายบอกจะกินส้มโอผมคิดใจว่าส้มโอมันมีคุณค่าอะไรทางการออกกำลังกายว่ามันได้โปรตีนยังไงวะเอาไปกินอ่านะครับก็
อ๋อ
อันนี้คือร้านอาหารที่ผมบอกเลยว่า
อืม
ดีมากลาบเป็ดชายทุ่งนะครับเลยสนามบุรีรัมย์ไปไปทางประโคนชัย
ไก่ไหม
ฮะ
ประมาณ
ไม่ไกล ผมว่าประมาณห้าหกโล
ลาบ ลาบเป็ดชายทุ่ง
ผมไม่อยากจะแปะลิงก์ Google มากเลยแต่ว่าไปถามเขานะลาบเป็ดชายทุ่งแต่
อืม
search ใน Google พิมพ์ลาบเป็ดชายทุ่งไม่มีนะ เออไม่มี
เอาเบอร์เอาเบอร์ไปเนี่ยเขามีเบอร์
แต่มีเบอร์อ่ะจดเบอร์ไว้ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ ห้าแล้วก็ถ้า search เนี่ยเดี๋ยวผมขอดูกันเหมือนผมเจอ
อืม
ทำไม TikTok เขาชื่อโตโยต้าบุรีรัมย์เกี่ยวอะไรวะ
ดูว่าเมื่อก่อนเป็นที่นี้หรือเปล่า
บุรี
แค่ไลน์แอดแอดโตโยต้าบุรีรัมย์
ไม่ไม่อันนี้คือบุรีรัมย์เขาทำป้ายให้ไงอ่ะ
อ๋อ
ชื่อร้านเนี่ยอ่าใน Google Map เนี่ย เขียนเขียนว่าอีสานรีสอร์ทครับ และอีสานเขียนยังไงว่า I S A N ด้วยนะ
อืมอีสานด้วย
เออเขียนอีสานอย่างนี้ด้วยผมบอกว่า
อืม
search ไปเลยอีสาน I S A N แล้วก็เว้นวรรค restaurant
คือที่อร่อยนี่คือลาบเป็ด
ลาบเป็ดคือที่สุดในประเทศไทยแต่ว่าโอเคส้มตำส้มตำเนี่ยก็ก็ตามมาตรฐานเป็นร้านแบบบ้านๆลูกทุ่งเลย
อ่า อ่า
อร่อยราคาไม่แพงอยู่ใกล้สนาม
อืม
นะครับแล้ว คนในวงการฟุตบอลไปกินหมด
อืม
อ่าอันนี้คือวาร์ปแรกของผมนะครับจากนั้น จะไปแล้วกินเสร็จปุ๊บเฮ้ย
อ่า
ต้องซะหน่อยเว้ยกาแฟ
อืม
จะไม่ไปก็ไม่ได้ ใช่ไหมล่ะก็ต้องไปเยือนน้องหน่อยไปร้านโย่งพรรษา
อ่า
โย่งพรรษาเปิดอยู่ไงก็เลยไปดู ว่าเฮ้ยพรรษาอยู่ไหมเพราะกูเจอเว้ย ก่อนจะเข้าสนามบุรีรัมย์เจ็บอยู่ที่ถอนทีมชาติจะเจ็บจริงๆนะครับก็ไปหาน้องก็กะว่าเอาตรงๆเลยแล้วกันก็กะจะไปกินฟรีนั่นแหละ
อ๋อ อ่าเข้าใจเข้าใจ
ตามสไตล์ก็สั่งไปแล้วสามอย่างแล้วก็ถามโย่งว่าเนี่ยคุยแล้วก็ต่อรองเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้คือเมื่อกี้คือสั้นๆนะ
อ่า
โย่งก็พอกินฟรีปุ๊บสองร้อยห้าสิบไงบอกพี่ขอฟรีได้ไหมโย่ง
อืม
เนี่ย
อ่า
อ่า ก็เรียบร้อย
ไอ้ไอโยคงไม่จะพูดอย่างนั้นหรอก
ฮะ
เอ้ยไม่เป็นไรสำหรับพี่เจผมได้อยู่แล้ว
อ่านี่นี่เขานำนี่นี่เขาบอกให้ให้ผมกินตัวนี้เนี่ยแล้วก็ซื้อกันนะครับตอนนี้ผมก็ไม่ไม่เสียตังค์อีกเพราะว่าผมให้แฟนผมจ่าย
อืม อยู่ที่ไหนเนี่ยเจร้านไหนอยู่ตรงไหน
อ่าร้าน อยู่ตรงวงเวียนผมอธิบายไงแฟนบุรีรัมย์น่าจะน่าจะบอกได้เดี๋ยวในคอมเมนต์
อยู่ในเมืองเลยใช่ไหมร้านเขาอ่ะ
ในเมืองเลยวงเวียนวงเวียนใหญ่ของของที่บุรีรัมย์อ่ะเลยปุ๊บแล้วมันจะมีทาง
อืมอืม
ชื่อชื่อร้านนี่นี่นี่
ตอนเนี้ย
ที อาร์ ทรี ร้านนี้ของโย่งพรรษาเหวิบูลย์
อืม
อ่าไปเลยนะครับบรรยากาศดีร้านก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายแต่ว่าถ้าอยากเจอพรรษา ไปที่นั่น
อ่า
อ่านะครับอุดหนุนกันได้นะครับ อ่าคอมเมนต์ก็คงจะเริ่มมาพาไปดูอะไรบ้างนะครับ
อืม
เออพาทัวร์ไงเนี่ยอันนี้คือวาร์ปที่อันนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้ซับซ้อนนะว่าคนก็รู้อยู่แล้วคนที่บุรีรัมย์แต่เผื่อว่าแฟนบอลที่ไปดู ทีมตัวเองแข่งกับบุรีรัมย์ก็อาจจะแวะไปนะครับเน้นย้ำสองอย่างนี้ดีมากส่วนบรรยากาศในสนามอีกอันหนึ่งอันนี้วาร์ปมาก
อืม
เห็นในทางเข้าไหมเวลาพี่ไปแข่งโปลิศเทโรอ่ะมันจะเป็นทางเข้าแล้วเข้าไปใน
อ่าอ่า อ่า
ในสนามแข่ง
อ่าเข้าใจ
แล้วก็มีแฟนบอลสองฝั่งใช่ไหม
อืมอืม
ปรากฏว่าไอ้รั้วที่เขากั้นเนี่ย มีคนไปจองคิวนะพี่
เหรอ
เออแล้วผมก็เห็นเขาอยู่สองคน ผมก็เลยถ่ายมาแต่อันนี้ผมจะให้เปิดให้ฟังอ่ะลอยฟังก่อน คือ
อันนี้นี่มีเสียงนะ
คือทำ อันนี้ถามหน่อยครับมุมตรงเนี้ย อันนี้มันคือสุดแล้วนะครับมันจะเป็นทางเข้าของนักกีฬา
ใช่ค่ะ
คือแล้วตอนแรกผมก็นึกว่าพี่สองคนเนี้ยเขาอ่ามารอดูฟุตบอลทำไมมาเร็วจังอันนี้คือคือทำเลทอง
ใช่ ใช่เลย
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเรียกว่าทำเลทองมันคืออะไรพี่
ก็เวลานักเตะลงจากรถแล้วก่อนที่จะเข้าสนามเนี่ยส่วนใหญ่นักเตะจะมาหยุดด้านนี้ฮะก่อนเข้าประตู
อ๋อคือเนี่ยเนี่ย
แล้วเราจะมีนักเตะนักเตะจะอยู่ด้านนี้เลย
แต่ว่ามันรั้วมันก็ไกลเหมือนกันนะพี่นะ
โชว์ค่ะ
เนี่ยคือคือเขาก็จะแวะมาจับมือกับเราได้
เอ่อ ใช่ครับ
แวะบางคนค่ะ
ได้ครับ
บางคน
ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องรอจังหวะ
ด้วยใจรักของนักเตะด้วย
จังหวะ
อืม
เขาก็จะเบียดกันเข้ามานิดนึง
อ่า
อ่า
อ๋อเนี่ยระยะมันอยู่เนี่ยประมาณนี้อ๋อเนี่ยฮะอย่างลูกฟุตบอลนี่ก็คือคือเราก็มาไล่เก็บลายเซ็น
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
นี่ลูกที่ สองแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อก็ไล่จนครบ
ไปครบ
ใช่ครับ
อ๋ออย่างเราก็จะบอกเขาว่าแมตช์นี้เราขาดใครแมตช์
ค่ะ
อ่า
หน้าบอกว่าขอหน่อยยังไม่ได้อะไรเงี้
ใช่
ใช่ก็จะเรียกเขานักเตะให้เสียงดังหน่อยครับ
ยนะอ๋อ
ถ้าเสียงดังๆเนี่ยเขาจะรีบเข้ามา
อืม เนี่ยก็เลยรีบมาอย่างวันนี้เตะหกโมงเนี่ยมาถึงตั้งกี่โมงครับ
บ่ายโมงค่ะ
โอ้โห
มามาจากจากอำเภอไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
ฮะ
กรุงเทพครับ
มากรุงเทพทุกนัดค่ะ
นี่เออตรงนี้ไปจากกรุงเทพมาจากกรุงเทพนึกว่า
กรุงเทพ
ปีนี้มา
คน
สิบแปดนัด
ผมนึกว่า
มาเชียร์บุรีรัมย์
ผมนึกว่าคนบุรีรัมย์
ไม่ใช่ครับ
ใช่
อยู่กรุงเทพอยู่ตรงไหนของกรุงเทพครับ
กรุงเทพ อยู่ลาดพร้าวครับ
ลาดพร้าว
ลาดพร้าวแถวๆผมเลยนะครับโอ้
แต่เชียร์บุรีรัมย์อยู่ลาดพร้าว
แล้วก็มากันขับรถมาสองคน
ใช่ครับ
ใช่
ขับรถด้วยนะไม่นั่งเครื่องด้วยก็จะเป็น
ขับรถค่ะ
ขับรถครับ
อย่างนั้นทุกครั้ง
ทุกครั้งค่ะไปทุกที่ค่ะ
ทุกครั้งครับ
ไปทุกที่ที่ไปได้
อ่าที่ไปได้
ใช่
อืม
ทำไมถึงทำไมถึงเลือกเชียร์บุรีรัมย์ทั้งที่จริงแล้วเราอยู่กรุงเทพมันก็มีหลายทีมให้เชียร์
มันเป็นทีมแรกที่เชียร์
มัน
แล้วก็เชียร์มาตลอด ไม่เคยเปลี่ยน
เมื่อก่อนดูบอลนอกครับ นี่เป็นบอลไทยทีมแรกที่เราเชียร์
อืม อ่าแล้วก็ตามตลอดยังไปไปต่างประเทศอะไรอย่างงี้ไปกับเขาไหม
นะ ใช่ครับ
ใช่
พี่
ไม่ไม่ไป
ใช่
ไม่ไปค่ะ ไม่ได้ไป
เน้นอ่าเน้นบอลไทย
อืม
ใช่
อย่างเดียว
ใช่
ใช่
อ่าเสียงก็วันนี้นะครับเนื้อหาคือเนี่ยแหละผมคุยกับเขาประมาณนี้ก็คือพี่สองคนเนี้ย
เอา
มันน่าตกใจคือเราก็เห็นเขาคือเขาตอนแรกเขาเรียกเราถ่ายรูป
เออ
เราก็เลยแวะคุยกับเขาหน่อยก็คือคุยแบบตาม
อืมอืม
ตามภาษาเราอะอัธยาศัยดีเราก็ไม่รู้ว่าจะได้ประเด็นนี้มา ก็ตกใจผมนึกว่าเขาเป็นคนบุรีรัมย์เพราะเขาถึงคนแรก
เออ
บอลเตะหกโมงไปบ่าย ทำไมต้องไปบ่ายวะอ๋ออยู่กรุงเทพ แล้วพี่คิดดูดิ
โอ้โหมานั่งนะ
มานะนะ โหคือคือต้องรักมากๆแล้วลูกฟุตบอลน่ะพี่คิดดูว่าบางวันนักบอลเขารีบอ่ะเขาก็ไม่ได้เซ็นให้ทุกคนนะ
อืม
แล้วพี่คิดดูเขาต้องมานั่งไล่เก็บจนครบอ่ะ จนกว่าจะครบอ่ะเขาก็ตามมา โอ้อันนี้ก็ชื่นชมมากๆนะครับผมว่าน่าจะมีหลายคนรู้จักด้วยเพราะว่าเขาก็ไปทักผมในคอมเมนต์เหมือนกันก็เลยเอ้ยเอาคอนเทนต์พี่เขามาออกหน่อย
อืม
นะครับน่ารักประโยคสุดท้ายที่ทิ้งไว้ก็คือเป็นทีมแรกที่เชียร์ฟุตบอลไทย เพราะว่าตอนนั้นดูบอลนอกมาก่อนผมว่านี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เราอยากทำคอนเทนต์ฟุตบอลไทย
อืม อืม
เรารู้สึกว่าเฮ้ยบอลไทยมันก็มีคุณค่าแล้วเนี่ยคุณได้เจอนักบอลใกล้อย่างเงี้ยเฮ้ยไปเมืองนอกมันไม่ได้ง่ายนะพี่ไอ้อย่างนี้ไม่ได้ง่ายนะเออบางทีคุณคุยนักบอลบอกพี่รอบนี้ไม่เซ็นเดี๋ยวรอบหน้าพี่มานะผมเซ็นให้คือฟุตบอลนอกมันอาจจะเป็นอีก
อ่าถูกต้อง อืม
feel หนึ่งเพราะว่า คนเมืองนอกที่เขาอยู่อยู่ที่อังกฤษอ่ะเขาอาจจะได้อย่างนั้นเหมือนเราแต่ว่าเราไปอย่างนั้นไม่ได้ไงแต่อยู่ที่บอลไทยเงี้ยเราไปได้นะครับแต่อันนี้มุมานะมากๆนะครับเนี่ยคนก็บอกว่าเราก็ไปจองที่เวลาไปรับนักบอล
ใช่
เห็นไหมครับมันจะเป็นธรรมเนียมแต่ผมมาเพิ่งรู้ว่าอ๋อตรงนั้นมันคือทำเลทอง
อืม
โอ้โหมุมแรกเพราะว่าถ้าเรียกกันเยอะๆอ่ะพี่นักบอลมันบางทีมันหลายมันหลายมุมมันไม่รู้เสียงไหนแต่ถ้ามุมนี้ใกล้ๆอ่ะ
อ่าถูกต้องใช่ใช่ใช่
มันจะแวะมาทันนะครับ เนี่ยผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรก็ถ้ามันแบบ ยากมากก็ขอลายเซ็นผมก็ได้ผมก็ให้อยู่แล้วเพราะผมก็เซ็นไปเยอะ
อือหือ ให้ป่ะ
ให้ให้ตอนแรกกับผมจะเดินเข้าไปแล้วพอผมก็เห็นนักบอลเขาเดินผมก็เลยว่าไม่เป็นไรถอยก่อนเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดผมเดินอ่ะเดี๋ยวคนเขาไม่ขอนักบอลแล้วมันก็จะเสียกำลังใจนักบอล
อืมได้อยู่ได้อยู่
<laughs> เอออ่ะต่อครับก็เปิดวาร์ปเรียบร้อยครบหมดแล้วน่าจะครบแล้วนะมีเท่านี้นะเหลือเรื่องในสนามแล้วนะ เรื่องในสนามครับคือเรื่องของอาทิตย์เบิร์ก
<laughs> อ่า
โอ้โหคนนี่แบบ เอ้ยมันอะไรกันเนี่ยงงนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลนะพี่โย่ง ผมว่าพี่เองเนี่ยก็น่าจะเคยผ่านมาบ้างเหมือนกัน ทั้งการเป็นโค้ชหรือเป็นนักเตะ คือจะย้ายทีมแล้ว แล้วไปเปิดตัวกับสโมสรใหม่
อืม
แต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยอันนี้ถ้าเราพูดกันนะตามตามความเหมาะสมเนี่ยเราไม่รู้ว่า
อืม
จบกันยังไงสำหรับอาทิตย์เบิร์กกับนครปฐมถึงมาที่ บุรีรัมย์ได้ ซึ่งประเด็นมันคือ ผมว่าข่าวมันหลุดมาตั้งนานแล้วแหละ
อืม
และเขาเองเนี่ยพอเข้าเลขสองไทยลีกเนี่ยคือเขาเข้ากฎบอสแมนละ คือเขาสามารถคุยกับสโมสรใหม่ได้เลย
อ่า
ซึ่งนครปฐมเองเนี่ยก็ต้องการอยากให้เขาอยู่ต่อแต่นครปฐมเองอาจจะไป ยื่น สัญญาฉบับใหม่เนี่ยความชัดเจนคงไม่เท่าทีมใหญ่เนาะเพราะว่าทีมใหญ่เนี่ยคือมันการันตีไม่ตกชั้นแต่นครปฐมเนี่ยคือตอนนั้นยังไม่การันตีการจะคุยนักเตะเนี่ยมันต้องใช้เวลาคือให้ทีมตัวเองรอดก่อนชัวร์ๆแต่อาทิตย์เบิร์กอยู่ในโผที่เขาอยากต่ออยู่แล้วนะครับ
อ่าเข้าใจเข้าใจ อืม อ่าใช่ใช่
ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นคือคุยกันแล้วเนี่ยอาทิตย์เบิร์กก็อาจจะไม่ได้ตอบเขาตรงๆหรือเปล่าหรืออาจอาจจะแบบตอนนั้น ยังยังไม่กล้าบอกว่าเซ็นกับบุรีรัมย์หรือเปล่านะในมุมผมอะเพราะว่า เอาจริงๆอะมันเซ็นล่วงหน้าได้เลยไงพี่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมพอมันเข้ากฎบอสแมนคือหกเดือนอะ
อืม
เซ็นล่วงหน้าได้เลยแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับเรื่องการเซ็นสัญญาเนี่ยอาทิตย์เบิร์กไม่ผิดอันนี้กล้าพูดเลยคือคุณจะคุณจะเซ็นกับใครแล้วคุณไม่ต้องบอกนครปฐมก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าตามมารยาทอยู่ด้วยกันก็บอกกันแต่ว่าเรื่องภาพการเปิดตัวเนี่ย
อืมอืม ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้ก็ว่ากันตามหลักการพี่โย่งคือการไปเปิดตัวกับบุรีรัมย์เนี่ย มันอาจจะไม่ได้ผิดถ้ามีการขอ กับนครปฐมแล้วแต่จากข้อความของดรชุตินันท์สะสมทรัพย์รองประธานสโมสรเนี่ย
อ่า
นะครับก็มีการคอมเมนต์ นะครับหลังจากที่เห็นอาทิตย์เบิร์กเนี่ยไปร้องเพลง
อืม
กับนักเตะบุรีรัมย์ในนัดฉลองแชมป์ที่บุรีรัมย์เลยก็เหมือนเป็นการเปิดตัว ที่บุรีรัมย์ไปแล้วนะครับเนี่ยข้อความเป็นแบบนี้เลย อ่าบอกเจ็บเล่นไม่ได้ขออนุญาตไปกายภาพเราก็อนุญาต สัญญามีจนถึงจบเลกไม่ใช่เหรอก็คือจบฤดูกาล
อ่าถูกต้อง
นะครับไปไม่ลามาแทบไม่กราบเอ้ยไปไม่ลามาแทบจะกราบ
อืม
อืมมารยาทที่ดีควรมีให้แก่กันผู้ใหญ่ควรที่จะสอนเด็กให้เด็ก ควรมีมารยาทน้ำใจนักกีฬาถึงเราจะเป็นทีมเล็กๆให้เกียรติกันหน่อยค่ะอ่ะอย่าหาทำแบบนี้กับใครอีกนะคะวิถีฟุตบอลขอให้น้องโชคดีนะคะ
อืมอืม
อืม ผมว่านี้ก็ตรงแล้วก็ชัดเจน
ใช่ใช่ใช่
นะครับ มาดามหน่อยก็คือภรรยาของ
โด
เออพี่โหน่งพานุวัฒน์สะสมทรัพย์นะครับซึ่งก่อนเนี่ยเคยโพสต์ไปแล้วทีหนึ่งด้วย
อืมอืม
นะครับเพราะว่าตอนมีข่าวว่าเฮ้ยอาทิตย์เบิร์กจะจะย้ายทีมนะครับก็ก็เอาตรงๆก็อาจจะเป็นสิ่งที่พี่หน่อยอาจจะยังไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องการย้ายทีมเนาะพอมันชัดเจนแล้วเนี่ยภาพนั้นก็ผมว่าอาจจะอาจจะแทงใจใช้คำว่าเจ้านายเก่าแล้วกัน
อืม
อ่าแต่ในมุมของอาทิตย์เบิร์กเองผมว่าเขาก็ ก็อาจจะมีการพูดคุยแล้วหรือเปล่าเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับฝั่งอาทิตย์เบิร์กด้วยนะเพราะว่าข้อความตอนนี้มันมีแค่แค่ทางฝั่งของ สโมสรนครปฐม นะครับ อ่าก็ถ้าว่ากันตามหลักคือ คือเงินเดือน เดือนสุดท้ายยังต้องรับอยู่ ถ้าตามสัญญาเนี่ยประเด็นมันคือว่าตอนที่ไปอะขอกันไหมซึ่งตามข้อความคอมเมนต์ของมาดามหน่อยคือน่าจะไม่ได้ขอถูกไหมจริงๆเป็นแบบนั้น
ใช่ อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นอาจจะเป็นความผิดของอาทิตย์เบิร์กนะเราว่ากันตามหลักส่วนทางฝั่งของบุรีรัมย์ผมว่าเอาจริงๆคือ มันก็ต้องถามไว้ว่าถ้าบุรีรัมย์ให้ไปฉลองแชมป์เกมนั้นน่ะเหมือนเปิดตัวเนี่ยนักเตะเองก็ต้องรู้ว่าคุยกับทางนครปฐมไหมอาจจะไม่ใช่ธุระของบุรีรัมย์ที่ต้องไปบอกนครปฐมว่าจะเอาเด็กมาถูกไหม
อืม อืม อ่าใช่ใช่ใช่
คือเด็กเองต้องชัดเจนว่าผมยังไปไม่ได้นะครับคือคือผมยัง ยังมีสัญญาเขาอยู่ประเด็นคือถ้าเกิด ติดโทษแบนแล้ว แล้วไม่เล่นก็ว่ากันไปแต่ปรากฏว่าจริงๆเนี่ย เมื่อกี้ตามข้อความคือคือบอกว่าเจ็บ
คือ จริงๆติดโทษแบนไม่ได้เล่นก็ต้องขอ
ใช่ทุกอย่างใช่ต้องต้องต้องขออันนี้นี่เราพูดกันตามหลักแฟร์ๆนะครับสุดท้ายไม่รู้ว่าจบกันยังไงหรือว่าอาทิตย์เบิร์กอาจจะไปบอกคนอื่นที่ไม่ได้ไม่ได้บอกมาดามหน่อย
ใช่ไหมเจเออ เออถูกต้องถูกต้องต้องขอ อ่า
ในสโมสรก็ก็ไม่แน่ใจนะเป็นไปเป็นไปได้เพราะว่าข้างๆเนี่ยอย่างลีออนเจมส์เนี่ยลีออนคือไม่มีชื่อก็
ก็เป็นไปได้
ก็ชัดเจนว่าก็กลับไปได้อยู่แล้ว
เพราะเรียเขายืมตัวมา
ยืมตัวด้วยและที่สำคัญเนี่ยคือลีออนยืมตัวเขาเนี่ย จ่ายเงินเดือนนี่คือจ่ายให้มากกับฝั่งชลบุรีจ่ายด้วยทางฝั่งบุรีรัมย์จ่ายให้นะครับ
อืมอืมอืม
อ่ะก็ มันต้องเคลียร์เนาะ
อืมใช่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 
ผมว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องอ่ามารยาทและความรู้สึก
อืมถูกต้อง
อ่ามันมันก็ต้องต้องต้องเคลียร์กันเพราะว่าเรื่องนี้ก็ทำให้อ่าแฟนนครปฐมอ่ารู้สึกรู้สึกเหมือนกันไม่ค่อยโอเคเนาะเพราะว่าตอนที่น้องมาเองเนี่ย
อืมอืม
ผมก็เคยฟังว่าสมัยตอนที่มามาคัดตัวโค้ชธงนี้ก็บอกเล่นขอไม่เอาเงินเดือนก่อนเลยนะ
อืมอืม
อ่านะครับมันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าไปไม่ลามาแทบจะกราบนี่แหละ
อืม
อ่ะก็เอาเป็นว่าขอให้ ให้ไปเคลียร์กันแล้วกันไม่รู้แหละก็ถ้าเจ้านายเก่าไม่พอใจก็อาจจะต้องต้องขอโทษขอโพยกันตามมารยาทส่วนสังกัดใหม่ก็ลุยกันให้เต็มที่นะน้องลุยเต็มที่แล้วกันส่วนโอกาสจะลงเล่นหรือไม่เล่นเนี่ยผมบอกเลยว่าไปตรงนั้นมันยากอยู่แล้วสำหรับบุรีรัมย์นะครับไปพื้นที่ตรงนั้นคือมันอาจจะดีคือเรื่องของอ่า
ใช่ใช่ใช่ อืม
facility ความใหญ่ของสโมสรแต่โอกาสมันก็แข่งขันสูงนะครับคุณภาพคุณเพียงพอไหมก็ต้องเบียดกันตามหน้างานตรงนั้นสำหรับอาทิตย์เบิร์กนะครับอันนี้คือ
อ่าทุกอย่าง
ข่าวสารในเรื่องนี้ของอาทิตย์เบิร์กนะครับคือบางทีผมว่ามันมันมันจำเป็นเนาะคือวงการมันก็มีกันอยู่เท่านี้แหละอ่าก็ก็ไปลาเขาซะให้เรียบร้อยแล้วกันส่วนภาพเหตุการณ์ตอนที่มันเกิดไปเนี่ยผมเชื่อว่ามันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจะมีคนเห็นนะพี่โยงนึกออกไหมอ่ายังไงมันก็ต้องคุยกันนะครับ
ต้องต้อง
อ่ะอีกหนึ่งข่าวก็คงเป็นบรรยากาศ ชูถ้วย บรรยากาศชูถ้วยนี่คือสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับกลไกของงานนี่คือพิธีกรเนี่ยก็โดนเหมือนกัน ก็โหเสียงได้รับการชื่นชมนะน้องนะทีมงาน
ทำไม
ก็โหก็ก็เอาเป็นว่า อ่ะมันก็ต้องยิ่งใหญ่เหมือนวันแชมเปี้ยนชิพอะ ถูกปะล่ะเราไทยลีกอะเราจะมาง่ายได้ไง
อืม ยังยังฟังหน่อยดิ อ๋อนี่พิธีกร
ไม่ใช่คนนี้พี่เนวิน
อ๋อไม่ใช่อ๋อโอเค
เออเอาซิ่งซิ่ง
เดี๋ยวนะ
คือตอนนั้นเนี่ยในงานคืออะไรป่ะ
สวัสดีครับ
รอสัญญาณทีวีเนี่ยเขาสั่งให้เริ่มแล้ว
อ๋อนี่
เขาสั่งให้เริ่มแล้ว ปรากฏในทีวีบอกว่ามีโฆษณาอยู่
ที่นี่
ก็เลยเล่นไป
บุรี
เป็นไง เสียงในสนามมีข้อความในคิซิโก้บอกว่าสนุก
โอ้โห
ต้อนรับทุกท่านนะครับ
อยู่คนเดียว
อืม
เข้าสู่พิธีมอบรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ไทยลีกประจำฤดูกาล
บอกว่าเขาสนุกในสนามหมดแหละ มึงไปสนุกในรูที่ไหนไม่รู้เรื่อง มึงบ้าเปล่า
สองพันยี่สิบสาม
เนี่ยเออ
ถึง สองพันยี่สิบสี่
ต้องโดนอย่างนี้
กูบอกแล้วจะไปถาม
ซึ่งผลการแข่งขันเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่า
ใช่ เออเนี่ยในสนามเขาสนุกกันหมด
เออ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
นะครับเราไปแล้วก็ดี
ใช่จะ
เป็น
มากเราก็
ด่า
แชมป์
เรา
เป็นคำเป็นด่า
รีโว่ไทยลีกใน
ประทับใจ
เออ
ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่
อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้แต่ว่าสำคัญที่สุดคืออะไรป่ะไองานพิธีการเนี่ยเราเห็นหมดแล้ว อ่ะก็เอาเป็นว่าขอบคุณขอบคุณไทยลีกขอบคุณสมาคมขอบคุณบุรีรัมย์ด้วยแล้วกันนะครับ
แต่กูชอบจริงว่ะที่มึงตะโกน
นี่นี่แต่แต่ผมนี่ไม่ธรรมดานะระหว่างรอสัญญาณเนี่ยผมก็ผมก็แก้ไขสถานการณ์แหละว่าเฮ้ยนักเตะนั้นกำลังเรียกตัวอยู่ผมก็เลยเล่นกับนักเตะเพราะในสนามคนยังอยู่
อ่า อ่า
ก็เลยอ่ะให้เครดิตน้องแบงค์ธิติพัฒน์แทงกลางใช่ไหมที่เล่นนัดสุดท้ายอ่าไอ้อุ้มอุ้มธีราทรเขาก็กวักมือเรียกเฮ้ย
อืม
เรียกชื่อเขาหน่อย เรียกชื่อเขาหน่อยเราก็เลยเล่นกันในสนามมีนิวพีระดลศศลักษณ์อะไรเงี้ยนะครับก็ก็บรรยากาศเขาดีเพราะแฟนบอลเขายังไม่ได้ออกไป หลังจากจบเกมเพราะว่า เพราะว่าเขาเองนี่เนี่ยดูเนี่ยดูเนี่ย
โอ้
เจอผมก็เจอผมก็เจอคุณแป้งคุณแป้งก็ไป
อ๋อคือคุณแป้งขึ้นรับถ้วย
ฮะ
อ๋อไม่ใช่นะบุรีรัมย์
เอ้ยแต่คุณแป้งปีนี้รับถ้วยครบเลยนะตั้งแต่ทำสโมสรมารับ เอฟ เอ ครับนี่รับทุกถ้วยนะ
บูลลี่แล้วเนี่ย
เออมึงนี่นะ
อ้าวก็พี่พูดเองอะเนาะอ่าคุณแป้งก็รับทุกถ้วยนะ
เออ
สมใจแล้วก็เลยได้เป็นนายกแล้วไง
อืมโอ้โห
รับทุกถ้วยแล้ว
สมใจด้วย
สมใจแล้ว นี่เนี่ย
มึงกับกูน่าจะอยู่ยากนะกูดูแล้วเนี่ย
<laughs> ก็ผมเป็นคนแบบนี้แต่ว่าก็ผมก็ผมก็จริงใจอ่ะผมเป็นคนอย่างนี้อ่ะนะครับก็ในงานเอางี้ดีกว่าจบตรงนี้ไม่มีอะไรหรอกฉลองแชมป์กันไป
เออ
เออ ผมก็เดินรอบกับนักเตะเลย
เออเออ
เอากล้องถ่ายไปก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้ดู นะครับอ่านี่นี่นี่
เนี่ย โอ้โหเป็นไง
ไอ้กูสีไหม
เออสุดยอดสุดยอด
บัตรเบิดห้อยไม่มีด้วย ก็ไม่รู้ว่าไม่มีคนมาไล่ผมผมก็งงเหมือนกันอาจจะเพราะว่าผมใส่สูทแล้วมันดูมีราศีราสันไง
อ่าถูกถูกเพราะถือไม้ไง
อ่าที่ใช่นี่นี่นี่ก็เขาเขาก็ฉลองตามมุมต่างๆอันนี้ทีมงานเขาตัดมาอ่าตัดมาเป็นเป็นมุมๆแล้วกันเพราะมันเดินยาวอ่านี่นี่มุมนี้
อืมอืม อืมอืม
นะครับ ก็จะมีคนมาเล่นกับกล้องในมีสุประชัยผมไม่รู้ว่าใครเล่นก่อนจำไม่ได้นี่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 
นี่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 
มีปล่อยเสียงปล่อยเสียงไหม บรรยากาศก็ดีนะครับ มายัง อันนี้เสียงผมกับพี่รุ่งเข้าไหมพูดได้ อ๋อนี่นี่รอรอ คนนี้คนนี้
เก่งจริงไหมเก่ง
นี่นี่ ดูรายการทุกวัน
เออ
ดูคิดจะคนทุกวันโอ้
เนี่ย
นี่ นี่อาร์มน้องรัก นี่อุ้มน้องรักเห็นไหมโธ่
ไม่แล้วแล้วเออ
แชมป์น้องรักคุยหมด
เพราะ ไม่ซ้อตายเขารู้ป่ะว่ามึงให้กูพูดเก่งเลยกับพี่ ฮะ
โอ้ยค่าตักกลางรายการเลยเหรอ
ถ้าซ้อตายรู้นะ ไอ้เจ๊ นี่แล้วมึงอัดส่งให้บุรีรัมย์ด้วยนะ
อืม น้องจริงนะ ผมว่าคนในวงการอ่ะ
เออเออ
คือมันไม่ได้มีอะไรที่ ที่จำเป็นต้องใส่หน้ากากกันหรอก
ถูกต้อง
เราเจอเนี่ยคือเราไปได้หมดแหละแต่เราไม่จำเป็นต้องมานั่งตอบคอมเมนต์หรือว่าบอกว่า
ถูก
คือคือผมเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วแต่ถ้าเราไปแล้วเราเห็นคนบุรีรัมย์แบบคือคือโคตรน่ารักอ่ะคืออยู่นอกสนามเนี่ยเขาเป็นมิตรกับเรามาก
อืม จริงๆจริงๆแฟนบอลพวกบุรีรัมย์เขาไม่มีอะไรนะ
เขาไม่มีอะไรหรอกเออคือจริงๆมัน
เออ
โซเชียลนี่แหละ
นะใช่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 
ผมไปได้หมด
แฟนบอลในสนามเนี่ย
ผมไปได้ผมไปทุกทีมเนี่ย เจ บี จี เนี่ย J บุรีรัมย์
อ่า
อ่ะเดี๋ยวใครได้แชมป์ผมก็ไปหมด
อืม
บี ยู อะไรมาเลย บี ยู ผมไปหมดทุกที่นะครับก็รอเนี่ยรอเทโลกลับขึ้นมาเดี๋ยวไปฉลอง อะไร